ทายสิอะไรเอ่ย แต่นแท หน่วยใหญ่ ใหญ่ หอยขัวอ้วนๆเลยหอยขัวเด้นี่หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ขัวจะแม่นอ้วนเอ้ยเป็นตาแซ่บ เอาไปเสียไปลาบต้มแล้วสิไปกิ้มหัวออกสิเอาไปลาบจ้าสิพาไปลาบเด้อ สวัสดีจ้าขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ก้อยหอยเชอรี่ หอยต้มมาแล้วล้างแล้วเรียบร้อยหั่นล้างแล้วเรียบร้อย อ๋อนี่ เอามาเฮ็ดกันเลยบัดนี้ มาลงมือทำกันเลย โอ้ยเผ็ดบ่นี่ ใส่พริกป่น ว้ายเป็นตาเผ็ดแท้ว่ะ ใส่พริกป่นแดงจึ่งครึ่งเลย ข้าวคั่ว หอม ใส่เกลือก่อนจักหน่อย ใส่เกลือ แค่น้ำปลา แป้งนัว น้ำปลาร้านิดนึง นิดนึงเด้นี่ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ ต้นหอม ผักชีฝรั่ง หอมแดงซอย โอ้ยลืมเอาลูกโดดมาใส่ โอ้ยใส่บักกอกทีหลังว่าซาน ใส่บักกอกนำลืม ใส่บักกอกใส่บักนาว ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลายเด้อจ้า โอ้ยตอนนี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อันนี้ก็มา คน คนให้เข้ากัน หอม หอมข้าวคั่ว หอมแท้ ใส่พริกป่นอีกกัน นิดนึง มันเผ็ดเผ็ดมันจั่งแซ่บ ใส่บักกอกนำเข้ากันให้เบิ่ง อืม ชิมก่อนนะ รสชาติเป็นยังไง อืม แซ่บพอดีเลย อืมแซ่บ เสร็จแล้วจ้าก้อยหอยเชอรี่ อืม ก้อยหอยเชอรี่ อืมแซ่บแซ่บ อืม อืม เสร็จแล้วมาเด้อมากินข้าวนำกันบัดนี้ อืมกินอะไร อืม ชิมชิมชิม อืม หอยเชอรี่ อืม อืม เริ่มพัก อืม แซ่บ